ขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจ กล่าวคำนอบน้อมสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย ด้วยการสวดมนต์ทำวัตรเย็น โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
โยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยะสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสสังฆัง อิเมหิสกการเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโต ปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุกขตาปันนาการภูเตปฏิคันหา ตุ อัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อันตธานิมยังตามควันตังวาจายะอภิคายิตุง ปุพพาคณมการันเจวะพุทธานุสตินยัญจักโร มะเส นะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโฆปนาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโทอภุคโต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา ติ
อันนมยังพุทธาภิคิติงกโรมาเส
พุทธวารหันตวรตาทิคุณาภิยุโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โหเทสิโยสุชนะตังกมรังวสุโร วันทามหังตมรณังศิรสาชิเนนทัง พุทโธโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ปัทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธัสสะหสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร พุทโธทุกขสาคาตาจวิทาตาจหิตัสเม พุทธัสสะหังมิยาเตมิสริรันชีวิตันจิตัง วันทันโตหังจริสามิ พุทธัสเสวะสุโพธิตัง นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังว รัง เอเตนะสัจวะเชนะวัฏฐายังสัตุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนะวาจายวเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหตุอชยันตัง การันตเรสังวริตุงวะพุทเท
อันนมยังธัมมานุสตินยังกโรมะเส
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ
อันนมยังธัมมาภิกิติงกโรมะเส
สวากขาตตาทิคุณโยขวเสนะไสโย โยมัคคปากปริยติวิโมขเพโท ธัมโมกุโลกปัตนาตถาธาริธารี วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสสะหสมิทาโสวะธัมโมเมสามิติสโร ธัมโมทุกขสาคาตาจวิตาตาจหิตัสเม ธัมมัสสะหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิ ธัมมัสเสวะสุธัมมตัง นาทิเมสรณังอั ญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนวัฏายังสัตุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนะวาจายวเจตสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหตุอเทียนตัง กาลันตเรสังวริตุงวัฏธัมเม
อันนมยังสังฆานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
อันนมยังสังฆาภิขิติงกโรมาเส ตา
สั ทธัมมโชสุปฏิปฏิคุณาทิยุตโต โยธาปิโตอริยปุคลสังกเสโท สีลาธิธรรมปวราสยกายจิตโต วันทามหังตมริยานาคนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ตาติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง สั งฆาสาหสมิทาโสวะสังโฆเมสามิกิสโร สังโฆทุกขสาคาตาจวิทาตาจหิตัสเม สังฆาสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตังจิทัง วันทันโตหังจริสา มิ สังฆาโสปฏิปันนตัง นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนวัฏฐายังสตุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนะวาจายวเจตสาวา สังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหตุอัจฉยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวสังเค
อันนมยังอุทิสนาคาทายโยพนามเส
อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตรา อาจาริโยปการาจมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมัง สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจา รัมมมาราชอินทาจโลกปาลาจเทวตา ยามโมมิตามนุสาจมัชชตาเวริกาปิจา สัพเพสตาสุขีโหตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทังเทตุกิปังปาเปทโวมะตัง อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจา ขิปปาหังสุลเพเจวตังอุปาทานเชทนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวนิพพานโตมะมัง นาสันตุสัพพทา เยวายาทชาโตภเวภเว อุชุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยังหินา มาราลพันตุโนกาสังกาตุญจาวิเยสุเม พุทโธทีปวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตโม นาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมัง เตโสตมานุภาเว นะ มาโรกาสังลพันตุมา
หันธมยังอภินหาปัจเวคณาปาทังพนามเส
ชาราธัมโมมิชารังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเพหินานาภาโววินาภาโว เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจด้วยกันหมดทั้งสิ้น กัมมัสสโกหิกัมมทายาโท เรามีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม กัมมโยนิกัมมพันธุ มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสารโน มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ เราทำกรรมใดไว้ กัลยาณังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่วก็ตาม ทัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น